รางวัลนักแสดงชายยอดนิยมเราจะมอบให้แก่นักแสดงชายที่รับบทบาทเหมาะสมและแสดงออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติจนเกิดกระแสผู้ชมเฝ้าหน้าจอรอดูละครมากที่สุดเลยนะครับคุณชาคิดครั
โอ้โห
บ ครับผม
ไม่ใช่กระทะเหล็กสิ
เอาละ
ไม่ใช่
แหม นะฮะเอาละครับและรางวัลนักแสดงชายยอดนิยม ผู้เข้าชิงมีดังต่อไปนี้
ท่านแรก
คุณ โป๊ปธนวรรธน์ครับ ท่านที่สอง มาปริน ยังมีชื่ออยู่นะ และอีกหนึ่งท่านครับแม่อเล็กซ์
นี่อเล็กธีรเดช
คุณ อเล็กซ์ธีรเดชนะฮะขอบคุณมากครับผมและ รางวัลนักแสดงชายยอดนิยมในปีนี้ได้แก่
ใครดี และ ขอแสดงความยินดีกับ พี่โป๊ปค่ะ
ครอบครัวคนรักโป๊ป We love โป๊ป ถ่ายรูปก่อนนะครับพี่โป๊ปครับ
โอ้ ก็ ขอบคุณนะครับ ครับผม ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้นะครับ ก็ ทางแฟนคลับที่ช่วยโหวตให้ แล้วก็ขอบคุณทางนิตยสารแคสนะครับ ก็ขออวยพรให้แคสด้วยนะครับครบรอบ 10 ปี ก็ขอให้หนังสือขายดีๆนะครับ แล้วก็ รางวัลนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผม ทำงานต่อไป เป็นนักแสดงที่ดีต่อไปครับ ขอบคุณครับ
นี่แต่ อยากจะรู้จังเลยฮะมีผลงานนี้กำลังจะมีผลงานอะไรยังไงบอกสักหน่อยไหมครับ
ก็จะมีเลือดรักทรนงครับ แล้วก็มี บุพเพสันนิวาสทางช่อง 3
แฟนคลับคุณน่ารักมากเลยครับคุณโบครับ พูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยสิฮะ
แฟนคลับเบลล่าวันนี้เบลล่ามาหรือเปล่า ครับก็เดี๋ยวถ่ายไปได้สักประมาณ 20% แล้วนะ น่ารักมากเบลล่าน่ารักมาก ครับ
เอาละฮะแม่พี่โป๊ปน่ารักอย่างนี้นะฮะนอกจากแฟนคลับจะมาแล้วนะฮะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะก็ต้องขอเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะฮะพี่หนึ่งสุริยนต์นะฮะศรีอรไทยกุลนะฮะกรรมการผู้จัดการบริษัท Beauty J Factory จำกัดนะครับขึ้นมอบรางวัลนะฮะให้กับคุณโป๊ปธนวรรธน์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพนะฮะด้วยกันนะครับ เรียนเชิญนะฮะ แหมชอบคำว่า Beauty J มากเลยอ่ะ อยากได้
อุดหนุนสิ
นี่ผมเชียร์ตลอดอ๋อเหรอโอ้ยผมภาระเยอะ ได้ผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรเงี้ย
ซื้อให้ภรรยา
อะไรนะ
ซื้อให้ภรรยา
คือภรรยาไม่มี มีแต่สามี
ฮะ
ครับผม
แล้วลูกอะคะ
อะไรนะ
ลูกมาจากไหน
ของเลี้ยง ของเลี้ยง เอานะฮะเอานะฮะถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วนะฮะอ้าวนะครับเรียบร้อยนะฮะโอเค
นะคะเอาเรียนเชิญพี่หนึ่งอยู่ก่อนนะคะ เพราะว่ารางวัลต่อไป ได้แก่รางวัลนักแสดงหญิงยอดนิยม
เราจะมอบให้กับนักแสดงหญิงที่รับบทบาทเหมาะ